กูเอง
สวัสดีค่ะ พี่ๆวันนี้เราก็มาอุดหนุนร้านคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ตื้อ
อ่าคุณแม่ตื้อสวัสดีพี่ๆด้านหลังนะคะ ชมรมแม่บ้าน อากาศสบายมากค่ะ พี่ๆน้องๆตอนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านนะคะ มีแดดนิดนึงนี่ค่ะก็คือ
กูเห็นกูกันอยู่ ยายตื่นยายยี
แม่เขา อ่าทำมีขนมปัง อันนี้หนูสั่งเป็นโกโก้เนาะแม่เนาะมีอะไรบ้างเนี่ย
ชอบหวานไหม
เอาไม่ต้องหวานมากค่ะ เอาเอาเข้มๆเลยได้ไหมแม่ เออยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะ
บอกมวนบอกหวานไปหนูก็ไปแสดงหนัง
แสดงหนักไม่ได้หน้าเป็นสิว เอออันนี้ดูดูแม่เขาชงนะคะ แล้วก็มา
ไปพูดได้ไหม
เก็บประสบการณ์อ่ะคุณแม่มาคุณแม่ชื่ออะไรคะ
พูดพูดได้ไหม อันอันติ๊กติ๊กติ๊ก
สวัสดีจ้า
สบายดีไหมติ๊ก
เออคิดถึงคิดถึงสวัสดีค่ะ
ติ๊กสบายดีไหม
แม่ใหญ่กอยไปแล้วเดี๋ยว
ทักเห็นบ่ทักทักเห็นเขาเห็นบ่
เห็นค่ะเดี๋ยวหนูเอาลง YouTube เพราะว่าหนูหนูเห็นตาเขาสร้างนู่นสร้างนี่ก็ชอบไปคุยไปถามอยู่อ่า
ติ๊กติ๊กสบายดีไหมติ๊ก
เอออันนี้ทีมงานเพื่อนแม่นะคะเออตอนนี้ก็ทำงานอยู่โคราชค่ะแม่เนาะ
เวลาขายขาย
จ้า
แม่อยู่ไสล่ะอยู่โคราช
ของอยู่พระธาตุงอก
อยู่โคราชค่ะ
เนี่ยตื่น
อ่ะ
ไปไปทำงานไปขายของอยู่อยู่พระธาตุงอกก็ไปอุดหนุนดีดีเด้
จ้ะหนูอยากกินตำกล้วย
โอ้ไปที่ไหนอยู่พระธาตุ
อยู่พระธาตุใช่ใช่เพราะว่าหนูเห็นหนูเห็นแม่พี่ป๋องไปขายอยู่ที่พระธาตุน่ากินแต่ว่าวันนั้นไม่ได้แวะซื้อเดี๋ยวงานพระธาตุเดี๋ยวไปอีกรอบนึง
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
จ้ะจ้ะ
วันพ่อ
ฮะพรุ่งนี้มีงานเหรอคะ
วัน วันพ่อ วันพ่อใหญ่พ่อเล็ก
อ๋อ วันพ่อใหญ่พ่อเล็กของที่นี่เหรอแม่เป็นธรรมเนียมที่นี่
เมื่อใดวันนี้ เออ
อ๋อ
อ๋อของพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวรอสี
เดี๋ยวเขาจะมีงานที่นี่ อ๋อใช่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 โอเคโอเคใช่ใช่ใช่โอเคจ้ะจ้ะโอเคเดี๋ยวรอน้ำนะคะ
พ่อเล็ก
โอ้ยทุกคนได้แล้วนี่อือหือ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้
อร่อยไหม
กินของอร่อยแล้วนะคะในหมู่บ้านเวลาที่เราไม่ออกไปข้างนอกก็ขอขอบคุณนะคะ
อืม อร่อยค่ะอร่อย โอเคทุกคนสบายใจแล้ววันนี้เราได้กินของอร่อยแล้วบ๊ายบาย
แม่ๆที่ตั้งใจทำให้พวกเราแล้วก็ อ่าคลิป ต่อไปนะคะรอติดตามได้เลย